ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คลิป Q&A Valentine Day นะคะ ในที่สุด ไม่คิดว่าใน channel ดิฉันเนี่ยจะมีคลิปอะไรแบบนี้กำเนิดขึ้น เพราะว่าชมไม่มีแฟนมา 10 ปีทุกคน ฟังไม่ผิด ตั้งแต่อายุ 18 จนถึง 28 ปีคนปัจจุบัน ต้องขอบคุณชาว follower ใน IG CHOMCHAWA ทุกท่านนะคะ ที่ร่วมถามคำถามกันเข้ามานะคะ ถามหน่อยเพราะว่าอยากเล่าให้ฟังนานๆ จะมีคลิปแบบ festive Valentine มาอวดไอ้เต้าสักทีหนึ่งจริงๆชมก็ไม่ได้มีคลิปที่mention ถึงหวานใจ Part of a shrimp
Like the
บ่อย ขนาดนั้น หรือเปล่า นั่นแหละทุกคน แต่ไม่ค่อยมีคลิปที่แบบมานั่งเล่าให้ฟังจริงจังแบบนี้ไงว่าเออ มันเป็นยังไงมายังไงเรื่องราวความรัก มาแคนาดานี่คือมาแต่งงานเหรอคะ คนถามบ่อยมาก ไม่ได้มาแต่งนะคะ แต่ว่าอยากแต่งมากช่วยส่งสารไปถึงคุณผู้ชายด้วยค่ะว่า I'm ready มาเริ่มกันเลยดิฉันรวบรวมคำถามมาแล้วนะที่นี้นะคะคำถามแรก เจอกันได้ยังไงเหรอคะ แล้วคิดกับเขาในช่วงแรก ๆ หรือว่า love at first sight เลย โห เจอกันที่ไต้หวัน เพราะว่าเรียนภาษาจีนที่เดียวกัน แต่ว่ามันก็ไม่เชิง love at first sight นะทุกคน หรือว่ามันคือ love at first sight วะ อ่ะ ฟังก่อนละกัน ทุกคนช่วยคอมเมนต์มาหน่อยว่ามันคือ love at first sight หรือเปล่า คือชมอะเรียนที่เดียวกับเขาใช่ไหมคะ แต่ว่าเรียนคนละคลาสกัน แต่ว่าชมเนี่ยเห็นเขามาสักพักแล้วล่ะ คนเนี้ยชอบมาซื้อกาแฟเวลาเดียวกันเลยตอนเช้าตลอดเลยอะแต่ไม่เคยเห็นชีเวลาเวอร์ชันถอดแมส เพราะว่าณตอนนั้นที่ไต้หวันทุกคนต้องใส่แมสอยู่ แต่รู้สึกว่าคนเนี้ยหล่อ คนเนี้ย type เลย ผ่านเลยผ่านมาประมาณแบบ4-5 เดือนอะไรเงี้ย ก็ดันไปรู้ว่าเออชีเนี่ยเป็นเพื่อนของเพื่อนชม ก็เลยมีโอกาสได้รู้จักกัน นั่นแหละ มันคือ love at first sight ไหมวะ ก็เชิงเชิงไหม เล่าตอนเจอกันครั้งแรกให้ฟังหน่อยค่ะ ก็คือเจอกันที่ไต้หวันที่เล่าไป แต่ว่าอ่านเรื่องราวเหตุการณ์ต่อจากตอนนั้นละกัน ซึ่งเพื่อนชมอ่ะจะเล่าเรื่องราวเขาคนนี้ให้ชมฟังบ่อยมาก แต่ชมอ่ะไม่เคยรู้เลยว่าเป็นคนคนนี้เว้ย กว่าจะรู้ก็คือประมาณ4-5 เดือนหลังจากที่ชมเจอเขาที่เซเว่น เราก็เลยจัดแจงเนาะบอกเพื่อนว่าเฮ้ยไหนๆก็ไหนๆและช่วงนั้นชมกำลังจะกลับไทยด้วย อยากรู้จักจังเลยนัดกินข้าวให้หน่อย แต่ว่าการกินข้าวเนี่ยก็มีเพื่อนชม มีเขาแล้วก็มีชม เล่าตอนเจอกันครั้งแรกให้ฟังหน่อยค่ะ ครั้งแรกนะรู้สึกว่าคนเนี้ยเจ้าชู้ รู้สึกว่าแพรวๆมาก แล้วก็หลังจากมื้ออาหารมื้อนั้นเนี่ยเขามีไปเดทต่อกับผู้หญิงที่เขาแบบเพิ่งเจอกัน แล้วระหว่างตอนกินข้าวเนี่ยมันก็เท็กซ์ตลอดเลยเว้ย ชมก็แบบรู้สึกแบบ อ๋อๆนึกออกมาแบบอุ้ยคนนี้ดูอันตรายอันตรายต่อใจฉันมากเลยเพราะว่าฉันหวั่นไหวง่าย แต่ว่าถ้าตัดเรื่องพวกนี้ออกนะ ครั้งแรกที่เจอรู้สึกว่าเขาเป็นคนเก่งมาก เพราะว่าเขาเล่าให้ฟังนะว่าเขาเรียนอะไรมาบ้างทำงานอะไรมาบ้าง แล้วก็รู้สึกว่าเราดูเหมือนไลฟ์สไตล์แล้วก็สายงานเนี่ยมันดูคนละเรื่องกันเนาะแต่ว่ามันก็คุยกันแล้วก็จูนกันติดได้แล้วที่สำคัญคือไม่กินมะเขือเทศเหมือนกัน มันก็ประทับใจนะ แต่รู้สึกว่าแบบ ไปต่อไม่ได้หรอก เขาไม่น่าชอบชม หลังจากนั้นเราก็มีเหตุการณ์อีกแล้ว ได้ไปกินข้าวกัน ได้เจอกันบ่อยขึ้น พอสักครั้งที่2ครั้งที่3เรารู้สึกว่า เอ๊ะ มันมีกลิ่นอายอะไรแปลกๆ ก็เลยไปถามหมอดูเว้ย หมอดูบอกว่าชอบแต่เขาไม่พูดดิฉันก็ตกใจเหมือนกันว่าโอ๊ยชอบกูตอนไหนวะแต่ว่ากลิ่นที่ชมบอกเนี่ยก็คือกลิ่นของเคมีที่มันรู้สึกว่าเวลาทุกครั้งที่เราคุยกันทำไมมันแบบมันดีจังเลยเรารู้สึกว่าเขาไม่ได้พยายามจะจีบเราหรือว่าจะ flirt เราหรือว่าแสดงออกว่าเขาชอบเราเลยคือถามหมอดูเล่นๆนี่ขนาดถามเล่นๆนะครั้งที่4ไปกินส้มตำกันฉันจำแม่นมากเธอจู่ๆคุยไปคุยมาชีก็ชวนฉันไปเล่นไอซ์สเก็ตฉันก็คือขนลุกซู่หมอดูมันแม่นเกินไปไหมจ๊ะฉันก็คือโดดเรียนไปเล่นไอซ์สเก็ตกับผู้ชายเลยทันทีคำถามมันคืออะไรนะคำถามมันแค่ถามว่าตอนเจอกันครั้งแรกให้ฟังใช่ปะ <laughs> ต้องบอกก่อนว่าช่วงเวลาเหตุการณ์เนี้ยที่เกิดขึ้นนะมันเกิดประมาณแบบ 2-3 อาทิตย์ที่ชมเนี่ยใกล้กลับไทยแล้วก็คือกลับไปเบรกแล้วก็กลับมาใหม่เพราะว่าเริ่มทำเอเจนซี่เนาะแล้วก็คืนก่อนที่เราจะบินกลับไทยเนี่ยมันมีจุดเปลี่ยนเพราะว่าเราไป hang out กันมันมีประเด็นหนึ่งเกิดขึ้นเขาบอกชมว่า you รู้ไหมว่าผู้หญิงที่แคนาดาเนี่ยได้เปรียบกับผู้ชายเยอะมากเลยนะเวลาผู้หญิงเนี่ยชอบใครก็คือเดินเข้าไปบอกได้เลยแล้วก็ชวนผู้ชายเข้าไปเดทซึ่งผู้ชายเนี่ยจะเป็นตัวเลือกมากกว่าที่นี่ชมก็เลยบอกว่าแต่ว่าที่เอเชียผู้หญิงอะชอบใครไม่ค่อยพูดหรอกก็เหมือนที่ฉันชอบเธอไงล่ะฉันก็ไม่พูดหรอกนะแล้วเขาก็อึ้งเว้ยทุกคนเขาก็ตกใจว่าฮะนี่คือ you ชอบ I จริงๆเหรอฉันก็บอกว่าใช่จ้ะฉันก็ไม่ค่อยสารภาพรักกับใครด้วยนะคืนนั้นหลังจากที่ชมบอกไปว่าชมชอบเขาใช่ป่ะเขาเท็กซ์มาหาชมเป็นหน้าแบบ A4 อะทุกคนยาวมากเนื้อหาก็คือแบบ we are on the same page นะเขาก็ชอบเราเหมือนกันแล้วถ้าชมมากลับไปไต้หวันช่วงเดือนธันวาอะไรเงี้ยเขาว่าอยากจะรู้จักชมมากขึ้นแล้วก็ขอชมมาไปเดทอย่างเป็นทางการถ้าชมรู้สึกว่าอยากพัฒนาใน way ของแบบ romantic relationship กับเขาเธอฉันเขินเขาน่ารักมากเลยอะเนี่ยเป็นเรื่องที่ชมประทับใจมากๆในการที่แบบคือชมไม่เคยได้รับความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนตั้งแต่ต้นทุกคนนึกออกไหมสถานะคนคุยคืออะไร เล่ายาวมากถามหนึ่งเล่าสิบเรื่องที่ประทับใจของอีกฝ่ายชมประทับใจความชัดเจนของเลียมตั้งแต่เริ่มว่าเอ้ยความสัมพันธ์เราเนี่ยเราจะไปใน way ไหนเราจะไป way เพื่อนหรือเราจะไป way โรแมนติกหรือว่าเราจะยังไงดีมันก็มีช่วงที่ชียุ่งซึ่งตอนนั้นฉันก็ไม่รู้ว่าชียุ่งเรื่องอะไรชีหายเว้ยชีไม่ตอบทั้งที่ก่อนอันนี้ชีชัดเจนกับฉันมาตลอดตอบไวส่งรูปมาให้นู่นนี่นั่นโน่นฉันก็คือกระวนกระวายจ้ะสาวโซเชียลมีเดียของเราก็โพสต์ถามชาวเน็ตว่าเฮ้ยทำยังไงดีในเพื่อนผู้ชายแบบหายไปคุยอย่างนี้แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงกับเราเราควรทำยังไงดีนะคุณผู้ชายเขาเอาโพสต์ทั้งหมดเนี่ยไปแปลหมดเลยเว้ยแล้วเขาก็วิดีโอคอลมาคุยกับฉันว่าที่เธอถามใน Instagram เธอมันหมายถึงฉันหรือเปล่าแล้วชีก็เล่าให้ฟังกับทุกอย่างแล้วชีก็บอกชมว่าทีหลังอะถ้าชมแบบไม่เข้าใจอะไรหรือว่าสงสัยอะไรเนี่ยให้ถามเขาโดยตรงไม่ต้องไปถามคนอื่นเพราะว่าสิ่งที่ชมสงสัยอะคือเขาไม่ใช่เรื่องของคนอื่นหลังจากนั้นความสัมพันธ์เรามันก็ดีขึ้นเอ๊ะฉันตอบคำถามแล้วใช่ไหมเล่าช่วงจีบกันครั้งแรกให้ฟังหน่อยครับย้อนกลับไปตอนที่ชมเล่าให้ฟังว่าชมโดดเรียนไปเล่นไอซ์สเก็ตกับเขาเนาะรู้สึกว่าวันที่ไปเล่นไอซ์สเก็ตกันเนี่ยเขาน่ารักมากเลยอะแต่พอยคืออะไรพอยคือชมเล่นไอซ์สเก็ตไม่เป็นด้วยความที่เลียมเนี่ยทำงานเป็นเทรนเนอร์แล้วก็เคยเป็นโค้ชมาก่อนเนาะเลียมก็เลยเป็นคนที่มี sense ในการสอนคนเขาก็สอนชมเล่นไอซ์สเก็ตซึ่ง น่ารักอบอุ่นแล้วเรารู้สึกเหมือนเราแบบเราตัวเล็กอะตกหลุมรักเขาตั้งแต่ตอนไอสเกตเลยนะ การกระทำหรือนิสัยอะไรที่ทำให้รู้สึกไว้ใจกันและกันนะคะ ชมรู้สึกว่าข้อเนี้ยเป็นเรื่องของการมีอะไรให้ถาม มีอะไรให้คุย อย่าเดาคำตอบไปเองว่าคำตอบของเรื่องนี้มันคืออะไร เขาจะคิดอะไรอยู่ เลียมเนี่ยเป็นคนที่แบบนำนิสัยนี้มาให้ชมนี่แหละ ผู้ชายงอนเนี่ยง้อยังไง เวลาที่เรางอนเนี่ยเราชอบเล่นใหญ่ สมมติเรื่องแค่เนี้ยเราจะเล่นไป10ให้มันดูยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีนะคะทุกคน เลียมเนี่ยก็จะง้อเลเวล1ไม่สำเร็จ ไม่เป็นไร เลเวล2ไม่สำเร็จไม่เป็นไร เลเวล3ไม่สำเร็จเลียมจะไม่ง้อเลียมจะหยุดง้อทุกคนเลียมจะทิ้งให้ฉันเนี่ยเป็นบ้าอยู่คนเดียวไปประมาณพักหนึ่งแล้วเราก็จะคิดได้ว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันไม่มีอะไรเลยนี่หว่าแล้วเราก็กลับมาคุยกับเขาแล้วเขาก็พร้อมที่จะคุยกับเราทิ้งให้ทุกอย่างสงบก่อนแล้วค่อยกลับมาคุยกันมันจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นแม่ซึ่งชมก็เคยเป็นสายบวกมาก่อนที่แบบตูมแล้วก็ต้องแบบเฮ้ยยังไงอะต้องเคลียร์ให้ได้ดิวะอะไรเงี้ยไม่เลียมจะคือไม่ได้ทุกอย่างต้องนิ่งเงียบสงบแล้วค่อยใช้เหตุผลคุยกันซึ่งแล้วข้อดีของเลียมก็คือเลียมเป็นคนมีเหตุผลมากทุกอย่างจะตั้งด้วยเหตุผลเหตุผลเหตุผลซึ่งฉันคืออารมณ์อารมณ์อารมณ์ด้วยออกมาทุกคนซึ่งฉันบอกเลยว่าการคบคนที่เหมือนตัวเองเนี่ยไม่ใช่เรื่องดีเสมอไปมันต้องคบขั้วตรงข้ามและเข้ากันได้ไว้จริงๆนะคือเลียมเป็นคนง้อง่ายนะง่ายกว่าชมเยอะเลยก็พยายามทำตัวเนียนๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแบบเข้าไปคุยเข้าไปกอดคำถามสุดท้ายนะคะ10เดทที่ไม่เคยลืม10เดทเยอะมากเลยเป็น2เดทได้ไหมคะ <laughs> ทุกคนชมขอเล่าเพิ่มข้อที่เรื่องประทับใจของอีกฝ่ายได้ไหมก็คือเพิ่งนึกออกเมื่อกี้เลยคือเลียมอาจจะเป็นผู้ชายที่ไม่เคยจัดแล้วก็ไม่เคยบอกให้ชมต้องทำอะไรเลยทุกคนนึกออกไหมชมเคยมีแฟนที่บอกว่าให้ชมไปดัดฟันเว้ยเธอไปดัดฟันดิจะได้สวยขึ้นเธอเขาพูดกับฉันอย่างเงี้ยแฟนคนแรก แล้วมันก็เป็นปมในใจชมตลอดเลยว่าเฮ้ยแล้วมันต้องไปดัดจริงเหรอมันเหยินมากเลยเหรอวะแล้วแฟนคนที่สองอะบอกชมว่าเธอห้ามซื้อเอี๊ยมมาใส่นะไม่เหมาะกับเธอเธอรู้ไหมถ้าใส่เอี๊ยมมาเธอตัวใหญ่ขึ้นกว่านี้เยอะมาก กูแค่อยากใส่เอี๊ยม ซึ่งชมไม่เคยได้รับพลังงาน negative แบบนี้อะไรจากเลียมเลยไม่ว่าคุณอยากทำอะไรอยากตัดผมสั้นอยากไว้ผมยาวคือเธอเลือกเลยเขาไม่เคยบอกเราว่าสิ่งที่เราทำมันผิดมันคือทำให้ชมรู้สึกว่านี่แหละมันคือการที่เขาเนี่ยยอมรับทุกอย่างที่เราเป็นเราย้อนกลับมาข้อสุดท้ายนะคะเดทที่ไม่เคยลืมก็คือเดทแรกนั่นแหละมันน่ารักมากเดทที่2ที่ชมชอบมากก็คือตอนเขาดาวปีที่แล้วนะคะเพราะว่าเราไปเขาดาวกันที่เป่ยโถมันเป็นแบบน้ำพุร้อนที่ไต้หวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นอะไรที่มันสงบมันเงียบมันโฟกัสแค่เราสองคนมันไม่ใช่ New Year ของเราในปีก่อนๆที่แบบว้าวว้าวปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะทุกคนปีนี้มันมีแค่เราสองคนก่อนเขาดาวแล้วก็ไปร้านอาหารกันซึ่งร้านอาหารมันก็ไม่ได้หรูหราอะไรแต่ว่ามันอบอุ่นแม่มันมีวงดนตรีคันทรีมาร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเขาดาวที่เราแบบเรา happy นะดูคลิปย้อนหลังได้นะคะมีใน channel ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิป Q&A Valentine Day นะคะภาวนาให้ชมเนี่ยตัดทันวาเลนไทน์นะคะเพราะว่าตอนที่อัดอยู่ตอนนี้คือวาเลนไทน์แล้วที่ไทยแลนด์แต่ว่าที่แคนาดาเนี่ยยังไม่วาเลนไทน์กำลังตามหลังไป ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย